ตรงนั้นอ่ะ
โชคดีจริงๆเยอะ
ทำไมอาจารย์โชคดีอย่างนี้
จริง
ใช่
โชคดีมาก
โอ้นี่นี่อาจารย์ดูนี่นี่ตรงนี้นี่
ไหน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 
อุ้ยตายตาย
นี่เป็นก้อนเลย
โอ้นี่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 โอ้โห
อยากให้หญิงให้หญิงบรรยายออกมาหญิงบรรยายออกมาหญิงโอ้โห
โอ้ยมันเต้นเลยอ่ะ
อ๋อโอ้ นี่นี่ถ่ายเลย
โอ้
ใครเลยเอาตั้งเลยงั้นน่ะ
ถ่ายถ่าย ตั้ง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 
ระวังตกน้ำนะเลย
ยืนเลย
นี่นี่นี่
ระวังน้ำ
เร็ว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 
โอ้โห
ใช่เลยนี่กับเมืองนี่ใช่เลย
สวยมากเลยอ่ะ
กำลังหมุน
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
สวยเลยอ่ะ
มายืนยืนปิดแต่มา
ไปเลยค่ะ
โอ้มุนเลยมุนถือไว้ถือไว้ถือไว้
มาเร็วเย้งเย้งเย้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูมันเต้นเลยดูมันเต้นเลยอุ้ยชัดเลยอ่ะ
มุนมุนมุน มุนมุนแปลว่าอะไรมุนมุน
ชัดเลยชัดเลย
เอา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 นี่นี่ยืนยืน
เย้งมาแล้วชัดเลย
อ่ะเดี๋ยวเรายืนยืน
ไปเด
ชัดเลย
ยืน
รวมรวม
เร็ว
มามาหมดเลยมาเลยมาหมดเลยมาเร็วเร็ว
เอาเอาเร็วเร็วเร็วมันกำลังเยอะ
เร็ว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 
แล้วใช้ประโยคอมตะว่า นิ่งๆสิวะ
มาพี่เอ็นดู
นิ่งนิ่งสิวะหนึ่งสองสาม
เอาเลยเอาเลยครับ ผมทำรายงานก่อน
ของทำอะไรนะ โอ้โหสุดยอดเอามาอีกรอบนึงหนึ่งสองสาม
ลองลอง
ไม่ได้ไฟ ไม่ไม่ นิ่งนิ่มใช้เองไม่ได้มันมัวเอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม ได้ค่ะ เรียบร้อย
เอาเดียวเดียวเดียวกันไปเลยไป
ขอขอดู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 
โอ้ยมันเต้นเลยอ่ะสวยมากดูดูดูมันเต้นดิ
โอ้นี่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 
ไปดูมันเต้นนู้นไปดู
นี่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 
โอ้
มันเต้นของจริงนู้นจะมาดูอะไรกล้องดูของจริงดิ
ย โอ้ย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 ดูดิ
ดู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 
โอ้เต้นเต้น
สุดยอดมากเลยอ่ะน้อย
ในถ่ายด้านหลังค่ะในดูถ่ายข้างหลังค่ะ
ถ่ายรูปเลย
มันเจ๋งว่ะ โอ้โหมันทำไมมึงต่ำขนาดนี้วะ อ๋อมันเอาโลกมันมันโค้งอย่างนี้
ไปเริ่มแล้วอาจารย์เรา
ถ่ายเดี่ยวไหมคะ
ใช่
จะได้ถ่ายจะได้ถ่ายไปเลย
ไม่ โอ้โหชัดเลยอ่ะ
ล่ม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  ล่มอย่างนี้
มันเต้น
ในในถ่ายเอาข้างหลังของอาจารย์ค่ะ กับของหญิง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูท่าเขาชมวิวน่าจะเอาด้านข้าง พี่แต่พี่แต่หันหน้า
เจ๋งว่ะ ตามมาถึงนี่เลยอ่ะ
ตามเรามาแล้วนี่
แป๊บเดียวเองมันมา
ขนาดหนีมันมาแล้วใช่ไหมคะ
มันบอกว่ามาทางนี้ดีกว่าคณะหมอเราไม่เอาแล้ว
ตามมาเลยลงมา ไม่น่าเชื่อแสงไฟขนาดนี้ยังเห็น
นู่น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 
เข้มมาก
มัน
อืมเอาเอารีบถ่ายเลยรีบถ่าย
ระดับมันสูงมาก
เดี๋ยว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 มันยังมันหายมันจางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอีกนู่น
เลย
อยากให้ดื่มดำดื่มดำกับมันโอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่น นู่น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 
มาแล้วมาแล้วดูดู
โหมันเต้นมันเต้นมัน
นู่นนู่น
ดูโอ้ยตายแล้ว
เต้นโอ้โหดูดิ
ขึ้นมาเป็นก้อนเลยอ่ะ
นู่นครับนู่นครับ นู่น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 
อืม
ยังยัง
ทำไมมันเต้นอย่างนั้นน่ะสีส้มด้วยนะมันเห็นปลายปลายมันไหมมันจะมีสีส้มส้ม
โอ้ยดูดิ ดูดิ วิ่งแบบโอ้ย
นู่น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 
วิ่งแบบนั้นเลยอ่ะส้มเลย
นู่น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  ทำไมต้นไม้นี่มันบัง
อุ้ยดูมันแทงลงมันแทงลงมันแทงลง
มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ ดูดูดู มหัศจรรย์มากเลยคืนนี้เห็นเลย
ต้นมันเลยว่ะ เจ๋งว่ะ
สะใจไหมนิ่ม
แล้ว แล้วตรงนี้ไม่มีคนด้วยนะ
ตรงนี้ไม่มีคนร้องได้ค่ะไม่มีใครรบกวนเราค่ะไม่มีแสงไฟไม่มีแสงอะไรทั้งสิ้น
นู่นนู่นนู่น โอ้โห
เป็นเส้นเลยว่ะ
ขนาดพี่มาอยู่นอร์เวย์ตั้งเป็นเท่าไหร่แล้วพี่ยังเพิ่งเห็นเยอะคืนนี้แหละ
เส้นแม่งเยอะว่ะ
อืม
เนาะ
เยอะมาก
ดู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 
โอ้ยโอ้ยดูมันวิ่ง
เต้น
ไม่เราโอ้ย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 
ดิดูมันวิ่งดิ
นู่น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 นี่นี่นี่
โอ้
แม่งเป็น
ยถ่าย
ถ่าย
เส้นเลยว่ะ
รูปพอ
จะหันไปทางไหน
โอ้
ถ่ายถ่ายรูป
ถ่าย จะหันไปทาง
อิ่ม
ถ่ายรูป
ไหน
โอ้ย
แม่งอิ่มเลยว่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ไอ้มิตรเอ้ย
โอ้ยถ่ายวิดีโอเลยดีกว่า นี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
ไอ้มิตร ไอ้มิตรเอ้ย ไอ้เซียว
มันยังไม่ตาย
โอ้ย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 ดูดิดูดิมันเหมือนกับน้ำตกเลยอ่ะ
อาจารย์อาจารย์มันตาย
ลงมาเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
แต่ว่าถ่ายเป็นรูปนี่มันก็จะเป็นแบบว่า
เจ๋งว่ะ
โอ้ยดูมันวิ่งดิ
ยิงวิวก็ได้ปะ
เดินลงมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เต็มเลยอ่ะ
ดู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 นู่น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 
เต็มท้องฟ้าเลยทีนี้
ลงมาเดี๋ยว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 ใครโดนจะมาอีกเดี๋ยวอีกชุดหนึ่ง
โอ้โห
เจ๋งมาก มันเป็นปรากฏการณ์ที่
โอ้ยโอ้ยดูดิดูดูโอ้ยดูดูดูเป็น
โอ้ได้ขึ้นมาอีกแล้ว
เต็มหมดเลยอ่ะ
วงกลมเลยอ่ะ
สวยเลยนี่สวยนะ
ดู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 ตรงนู้นนี่นั่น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 ดูวิ่งมาดิ
สวยมาก
อุ้ย
มัน
สวยมากครับ
มันมันเป็นเงาอะไรอ่ะนั่นนั่นน่ะมันเป็น
วิ่งไล่กันเหมือนกับว่ามัน
เป็นคลื่นเป็นคลื่นมัน
อะไรอุ้ยอุ้ยมัน
ค่ะ
เป็นคลื่น
เต้นอ่ะ
มันเป็นคลื่น
แล้วเวลามันเปลี่ยนภาพเห็น
มันเป็นคลื่นนะครับ
เห็นมันจะเป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างเหมือนตัวงูหรือว่าพญานาคที่วิ่งไล่กันหรือแล้วแต่เราจะจินตนาการ
ฮะ
อันนี้พญานาคครับกำลังวิ่งกันครับ โอ้โหนี่ครับนู่นนู่นนู่น
โอ้โห
อุ้ย
นู่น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 
อุ้ยตายแล้วสวยมากเลย
นู่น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 
โอ้โห
โอ้โห
เอาเต็มที่เลยครับส่งเสียงได้เต็มที่
หน่อยถ่ายเลยหน่อย ส่งให้ด้วย
เจ๋งอะ
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูจับได้แบบ
มัน
โอ้โห
เป็นจังหวะโชคดีที่
โชคดีมาก
ที่ พายุสุริยะมันมาพอดีจังหวะที่มาถึงโลก
คืนนี้เยอะมากเลยอ่ะ
แล้ว จังวันที่เรามาพอดี
ไม่น่าเชื่อ
ตำแหน่งเวลาพอดี
เป็นความพอดี
โอ้โห
แต่ถ้าไม่ใช่คนมีดวงก็ไม่เห็นนะคะ
มีบุญด้วยมีดวงด้วย
จังหวะโชคดี มีดวงด้วยมีบุญด้วยมีบารมีด้วย โอ้โห เดี๋ยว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 มันถ้ามางี้มาเป็นชุดแล้วครับ เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ไอ้พวกนั้นน่าจะมากับเราเมื่อกี้
เวลาสงสัยลมพายุสุริยะเขาพัดเข้ามาช่วงนี้เนาะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ แล้วมาเดินทางนานนะไม่ใช่มันใช่ใกล้นะ
แล้ว แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วไม่เห็นนะถ้าไฟเยอะขนาดนี้หน่อย
ตายตาย
สวยมากสวยมากสวยมาก
ทำไมมันเห็นขนาด
ก็อยากขอให้เราเห็นน่ะ
ไฟเยอะขนาดนี้ยังเห็นน่ะ
พระศิวะนาคราชมาเอง
ที่ออสโลเห็นไหมเรามองไม่เห็นเพราะไฟ
ไม่เห็นเลยออสโลไม่ต้องพูดถึง
ใช่เพราะไฟเยอะไงแต่นี่ดูที่ไฟเยอะยังมองเห็นนะ
เจ๋งเลยอ่ะ
เห็นไม่เห็นเส้นลางๆจางๆ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าพี่ยืนอยู่ตรงไฟไงถ้าพี่มายืนอยู่ตรงมืดๆถ้ามันแสงมันเข้มก็อาจจะเห็นได้
โอ้โหเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ย
โอ้ข้างบน
อุ้ยเป็นเส้นเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยบานๆเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
งั้นเนี่ยยิงข้างบน
นู่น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 
โอ้โห
นู่นนู่น
นู่นไอ้นู่นเป็นเป็นสีเลยนั่นแหละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเต้นอยู่
นี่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 ชิวเงี้ยนี่
เอาเป็นสีเลยอ่ะ
เส้นนี้เข้มเข้มดูดูตรงจุดเข้มสุดนั่นน่ะมาแล้วมาแล้วครับ
มาอีกแล้วค่ะเต้นอีกแล้วค่ะเต้นเต้น
อืม
หันกล้องไม่ทันค่ะหันกล้องไม่ทัน
เร็วเร็วสวยมากเลยโอ้ยนี่นี่ดูดูบนหัวเราดิดูบนหัวเราดิ
หันกล้องไม่ทันค่ะยายคุณยายบอก
หน่อยแม่งตลกอ่ะ
ไอ้คนชี้ก็ชี้เหลือเกินก็ไม่จะหันไปทางไหนค่ะ
<laughs> อุ้ยหนาวหนาวหนาว
มันขึ้นมากเกินอ่ะ
หนาวก็หนาว
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งเฮ้ยเจ๋งว่ะ
พี่แต่เอาเสื้อกันหนาวหนู
โอ้โหดูดิ
ไม่พี่มีพี่มีเสื้อพี่พูดอย่างนั้นแหละ
ไหม
ทำไมมันเต็มช้าเลยคืนนี้
เจ๋งว่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
นี่มันกำแพงเลยนะ
หญิงไม่แสดงความดีใจด้วยหญิงสมความตั้งใจของหญิงมาก
ค่ะ ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับ
หญิง มี
มีบุญมาก
ดวงมีบุญวาสนาดีมาก
คือความตั้งใจความจิตใจแบบตั้งใจจริงมาจากนู้นว่าจะต้องมาดูให้ได้อ่ะ
และก็ได้จริงๆ
เจ๋งว่ะ
ใช่
ขนาดแสงเยอะยังเห็น
อืม
แสงเมือง เดี๋ยวขอขอสักขอสักดอกเลยนะ
ไม่ใช่ว่าใครมาแล้วนักร้องมาแล้วจะได้มาดูหมดทุกคนนะถ้าเจ้าภาพที่สมเชื่อไม่จัดก็ไม่ได้มา
ใช่
ไม่เราเราเราอยากจะปะทะอยู่แล้วแสงจันทร์กับแสงเหนือดูเสี้ยไหนจะดังกว่ากัน